สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนะครับ ที่จะมาช่วยให้เรานะครับสร้างภาพนิ่งหรือว่าภาพอวตารนะครับในมือถือของเราเนี่ยให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหว สามารถที่จะขยับปากพูดกระพริบตาได้นะครับแต่เราจะทำผ่านแอปพลิเคชันนะครับเราไม่ได้ใช้คอมมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับอันดับแรกผมจะไปที่ Play Store นะครับ แตะ Play Store เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ไปปุ่มค้นหาครับแตะไปที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์นะครับ DreamFace นะครับเนี่ยพิมพ์คำว่า DreamFace แล้วก็กดค้นหานะครับ เมื่อกดค้นหาเจอนะครับให้มาเลือก DreamFace ตัวนี้นะครับที่เป็นไอคอนสี่เหลี่ยมเขียวๆนี่นะครับ จากนั้นจะมีคำว่า DreamFace แบบนี้นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยก็เปิดนะครับผมก็จะแตะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ พอแตะเปิดเข้ามานะครับมันก็จะมีนะครับ เครื่องมือต่างๆเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ลองเล่นดูนะครับแต่ในที่นี้ผมต้องการจะทำภาพนิ่งนะครับให้เป็นภาพแอนิเมชันนะครับก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับ Talking นะครับตรงนี้นะครับสีน้ำเงินเนี่ยอยู่บนซ้ายมือนี่นะครับ ให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้น step หนึ่งทับสองนะครับแล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างล่างซ้ายมือนี้นะครับ ให้แตะไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อไปเลือกรูปในมือถือของเราในแกลเลอรี่ของเรานะครับอ่าเราก็ผมเตรียมรูปไปแล้วนะครับผมก็เลือกที่รูปนี้นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็แตะไปที่ import นะครับแตะที่ import นี่ก็จะนำภาพของเราเข้ามาแบบนี้ จากนั้นเราก็แตะไปที่ continue ครับนะถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเราต้องการจะให้พูดเสียงเนี่ยตามข้อความหรือตามเสียงที่เราอัดไว้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับจะพิมพ์ข้อความหรือจะอัดเสียงก็ได้ถ้าต้องการอัดเสียงก็แตะไปที่ by voice นะครับ แล้วก็ record ได้เลยนะครับผมจะ record สดๆเลยนะครับเนี่ยแตะขึ้นมา แล้วก็แตะไปที่ปุ่มไมค์นะครับ สวัสดีครับนี่คือตัวอย่างการทำภาพนิ่งให้เป็นภาพแอนิเมชันด้วย เอ ไอ ครับผม ผมจะพูดแค่นี้สั้นๆก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็แตะไปที่นะครับเครื่องหมายถูกครับ พอได้ข้อความเสร็จนี่นะครับเราสามารถที่จะแตะฟังเสียงหรือเราจะทำใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ผมจะใช้เลยนะครับ จากนั้นก็แตะไปที่ปุ่ม Animate ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็รอไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแอปนี้นะครับเราจะได้ภาพนิ่งของเรานะครับ เป็นภาพแอนิเมชันสมจริงไหมนะครับถ้าสมจริงเสร็จเราก็เอา คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับไปตัดพื้นหลังเอาไปประกอบกับสื่อการสอนเอาไปประกอบกับ งานนำเสนอได้เลยนี่นะครับเรียบร้อยเห็นไหมนี่ อ่าเสียงอาจเสียงพูดอาจจะค่อนข้างจะเบานะครับ แต่เราต้องการแค่การขยับ ขยับปากกระพริบตาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเสียงเราไปทำเสียงใหม่เอาก็ได้ใช่ไหมครับนี่นะครับ จากนั้นแล้วก็แตะไปที่เซฟเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เซฟไว้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานต่อเห็นไหมครับ นี่นะครับก็รีวิวให้เขาหน่อยได้กี่ดาวอ่ะผมให้ไปเลยห้าดาว <laughs> นะครับ yes I love to do นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คุณจะรีวิวอะไรสาธารณะไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นะครับผมจะเอาไว้ที่หลังก็แล้วกันนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยเลยนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Done อยู่ด้านบนนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังหาวิธีการทำนะครับ ภาพนิ่งให้เป็นภาพแอนิเมชันขยับ ปากนะครับกระพริบตานะครับ หรือจะไปลองเล่นส่วนอื่นๆดูได้นะครับ ร้องเพลงก็ได้อะไรต่างๆนี่นะครับ ติ๊กตรง TikTok นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ถือว่าแอปนี้ใช้งานง่ายแล้วก็ ออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ